สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเบลล่าเนี่ยมาเปิดตัวที่สระว่ายน้ำแล้วก็ฟิตเนสนะคะ เพราะว่าจะออกกำลังกายก่อนที่จะมาทำคอนเทนต์วันนี้นะคะ เกี่ยวกับอาหาร healthy เพราะว่าช่วงนี้ชดใช้กรรมมากเลยค่ะ กินดึกกินเยอะสังสรรค์กับเพื่อนเยอะนะคะ ก็เลยอยากจะหันมาควบคุมอาหาร diet นะคะ เพื่อที่จะลดไขมันลงค่ะโอเคค่ะ วันนี้เดี๋ยวเบลล่าจะพาไปทานอาหาร healthy นะคะ ซึ่งทุกคนก็สามารถทานได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านเลยค่ะ ชดาถึงแล้วค่ะ และนี่ก็คือร้านฉ่อยเป็ดย่างนะคะ อยู่ตรงพุทธมณฑลสาย 2 ตรงทีปาร์คนะคะ เขาได้ The Michelin Guide ด้วยค่ะ เบลล่าทราบมาว่าตอนนี้นะคะที่ร้านฉ่อยเป็ดย่างเนี่ยมีเมนูยำต่างๆด้วยแหมอยากจะ healthy นะคะ ลดไขมัน ลดน้ำหนักนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะต้องมาลองเมนูยำต่างๆนะคะ เราก็เลือกได้ว่าเราต้องการแบบไหนนะคะ ตื่นเต้นมากเลยจะได้ไปกินอาหารแล้วนะคะ หลังจากออกกำลังกายมา ตอนนี้หิวมากแล้วค่ะ ไปค่ะเราไปข้างในกันเลยค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ภายในร้านค่ะ นี่คือบรรยากาศร้านนะคะ ข้างในรอบๆเลย และไฮไลท์ของเราในวันนี้คือเราจะได้พูดคุยกับเจ้าของร้านมารอชมกันเลยค่ะ ว้าว น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ตอนนี้เขามีอาหารเพื่อสุขภาพนะคะ อาหาร healthy เมนูยำต่างๆนะคะ นี่เลยอาหารที่วันนี้เบลล่ากับเพื่อนๆจะกินนะคะ ดูสิคะปลาสด โอ้ยยำ นี่มีเป็ดย่างนะคะ ซึ่งเป็ดย่างเป็น signature ของฉ่อยเป็ดย่างทุกสาขาเลยค่ะ และนี่ก็ยำกุ้งสดค่ะ น่ากินมากกุ้งตัวโตมากเลยนะคะ โอ้โห น่าทานมากเลย มาค่ะมาค่ะทุกคน เรามานั่งแล้วก็ลองชิมอาหารเมนูเพื่อสุขภาพเมนูยำต่างๆนะคะ มาชิมกันเลยค่ะ คำแรกก็อร่อยแล้วนะคะ เราจะมาชิมทุกจานกันเลยค่ะ อยากจะไดเอทนะคะ เราก็ต้องเลือกอาหารที่เราทานไปนะคะ ต้องทานผักเยอะๆ ไฟเบอร์เยอะๆด้วย นี่คือหน้าตาคืออร่อยจริงๆนะคะ
ค่ะทุกท่านคะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่ฉ่อยนะคะ เจ้าของร้านฉ่อยเป็ดย่างค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฉ่อย นี่ดีใจจังเลยค่ะได้เจอเจ้าตัวนะคะ เจอเจ้าของร้านเลยนะคะ วันนี้ที่แนะนำนะคะก็มีอาหารเป็นแบบยำต่างๆนะคะ ซึ่งสำหรับคนที่ต้องการจะควบคุมน้ำหนักนะคะลดไขมันก็สามารถมาที่ฉ่อยเป็ดย่างได้นะคะ ตอนนี้มีกี่สาขาคะ
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 4 สาขานะครับ
ค่ะ
ครับมีที่ศิริราชมีพุทธมณฑลสาย2 2ที่แล้วก็มีที่ทางที่จะไปราชบุรีตรงนครปฐม1ที่ครับผม
โอ้มีสี่ที่แล้วนะคะแล้วส่วนที่นี่นะคะที่พุทธมณฑลสาย2เนี่ยที่นี่เป็นที่ใหม่เลยนะคะล่าสุด
ครับ ใช่ครับอันนี้เป็นที่ล่าสุดเลยที่พุทธมณฑลสาย2นะครับอยู่ในโครงการ T Park นะครับผม
อืม
ถ้ามาจากถนนบรมราชชนนีเนี่ยเราก็จะเข้ามาประมาณสัก2-3 กิโลครับอยู่ซ้ายมือติดถนนใหญ่เลยครับผมมาไม่ยากครับ
ค่ะถ้าเกิดใครใกล้แล้วก็สะดวกขับรถนะคะก็สามารถมาที่นี่ได้แล้ววันนี้นะคะเบลล่าเนี่ยอยู่ในช่วงของการควบคุมน้ำหนักนะคะพิชิตนะคะทำ challenge ลดไขมันค่ะเพราะว่าช่วงนี้กินเยอะมากก็เลยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะต้องมาชดใช้กรรมนะคะเมนูของร้านวันนี้นะคะก็โอ้โหอย่างตัวนี้นะคะเมื่อสักครู่ทานไปเนี่ยอร่อยมากเลยนะคะมีกินกุ้งไปกุ้งตัวใหญ่ด้วยนะคะ
คือของเราเนี่ยนะครับเราจะใช้ผักสลัดเข้ามาทำกับยำด้วยนะครับเพื่อเพิ่มความกรุบกรอบในการกินนะครับสำหรับคนสาย
ค่ะ
healthy นะครับก็จะมีอันนี้เราจะเป็นยำสลัดยำกุ้งกรอบเป็ดนะครับจะมีเป็นกุ้งมีไข่มีหมูสับโรยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หรือจะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นสลัดยำเนื้อปลาลูกชิ้นปลาก็จะเป็นสาย อยากทานเบาๆนอกจากแบบมาแล้วเราเนี่ยจะนอกจากทานเป็ดย่างก็ดีหมูกรอบก็ได้ บางคนอยากทานเบาๆเราก็มีที่เสิร์ฟให้หรือถ้าใครอยากทานเป็ดอีกก็จะเป็น
ค่ะ
สลัดยำเป็ดย่างนะครับอันนี้เราก็มีสำหรับคนที่อยากจะทานเป็ดด้วยอยากจะได้ผักด้วยนะฮะ
ใช
ที่เด็ดของมันเนี่ยก็คงอยู่ที่น้ำยำเนี่ยแหละครับที่รสจัดจ้านนะครับที่เวลาเราราดไปคลุกไปเนี่ยมันจะหอมกระเทียมมีกลิ่นมะนาวอย่างเงี้ยฮะเต็มที่เลย
่ ค่ะใช่แล้วค่ะแล้วก็สามารถที่จะบอกเขาได้นะคะว่าขอแยกน้ำยำนะคะบางท่านอาจจะขอทานแค่แบบนิดนึงนะคะเพราะว่าตัวน้ำยำเนี่ยสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักนะคะก็เพราะว่ามันจะมีทั้งตัวโซเดียมนะคะแล้วก็ตัวพวกน้ำตาล
อ่าได้ครับ อ่าใช่ใช่
ถ้าเราก็สามารถเลือกได้นะคะแต่สำหรับคนที่โอ้โหวันนี้อยากทานอยากจะเป็นแบบ cheat day นะคะ cheat meal เนี่ยที่นี่ก็มีเมนูหลากหลายเลยนะคะไม่ว่าอย่างที่พี่ฉอยพูดไปเมื่อกี้ข้าวหน้าเป็ดนะคะตัวหลักเลยเป็นตัวเป็ดนะคะเป็ดย่างหมูกรอบและยังมีพวกก๋วยเตี๋ยวต่างๆด้วยนะคะ
ครับ ใช่ครับถ้าเกิดว่าอยากดูเรื่องปรุงเรื่องผักเราก็จะมีเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อปลาสด
ค่ะ
มีเป็นลูกชิ้นปลาแท้ๆอย่างเงี้ยครับก็ เสิร์ฟอยู่ในนั้น
ใช่ค่ะก็วันนี้นะคะก็คือมากับเพื่ อนๆแล้วก็มาสามารถนั่งทานได้นะคะ แล้วก็ต้องเรียกว่าตัวเมนูตัวใหม่เนี่ยยำเนี่ยราคาก็เบาๆด้วยนะคะ แค่จานละ 99 บาทใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แล้วก็ได้แบบนี้เลยนะคะ อร่อยมากเลยนะคะคุ้มค่ามากด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวต้องบอกเพื่อนๆเราขอมากินต่อเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่
ได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อุตส่าห์มาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะเจ้าของร้านมาเองเลยนะคะ
ยินดีเลยครับ ยินดีครับ
ค่ะแล้วก็มี4สาขานะคะ สามารถไปเลือกทานได้เลยนะคะ ใกล้ที่ไหนสะดวกที่ไหนก็ไปได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปทานต่อเลยค่ะ
สามารถไปลองเมนูใหม่ๆได้ทั้ง 4 สาขาเลยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ